กลับไปสู่ยุคเก่าๆหรือไม่ ในมุมมองของคุณณัฐวุฒิเองคิดว่าชาวนาจะได้มีการพัฒนาทักษะฝีมือแค่ไหน เพราะว่ามองไปเพื่อนโลกเพื่อนบ้านแล้วในตอนนี้อย่างอินโดนีเซีย มาเลเซียเขาก็ส่งออกข้าวได้มากมายพอสมควร แต่ประเทศไทยยังโนเทคโนโลยีอยู่เลย
คือมันก็ไม่ถึงกับโนนะฮะแต่ว่าของเราอาจจะใช้เทคโนโลยีในการผลิตภาคการเกษตรเนี่ยไม่มากเหมือนกับบางประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปเทียบกับเกษตรกรซีกโลกตะวันตกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรายังต้องเร่งฝีก้าว
ค่ะ ค่ะ
กันอีกพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้ามามองในมุมของมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ที่รัฐบาลประกาศไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ก็คือ3 เดือนหลังเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะฉีดเม็ดเงินลงไปให้เกิดการจ้างงานให้เกิดการบริโภคในระดับฐานล่างกระตุ้นเม็ดเงินหมุนเวียนภายในประเทศเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ประกาศมาตรการมาแล้วจนถึงบัดนี้ผมสังเกตดูเนี่ยนะฮะผมว่าเอาเถอะรัฐบาลจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงก็เดินไป
ค่ะ
แต่อยากจะให้มีใครไปกระตุ้นหม่อมอุ๋ยหน่อย เพราะว่าหลังจากประกาศไอ้โครงการไตรมาสสุดท้ายเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ดูแกเงียบไปเลยนะคือจริงๆก็มีละข่าวคราวด้วยไปสัมภาษณ์ที่โน่นไปพูดที่นี่แต่ว่า
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่มันจะเห็นเป็นรูปธรรม สิ่งที่มันจะเป็นความหวังของผู้คนว่าแม่ทัพเศรษฐกิจของรัฐบาลนี้
ค่ะ
จะมีอะไรออกมาใหม่ๆคมๆชัดๆเพื่อให้ภาพเศรษฐกิจอย่างน้อยที่สุดตั้งแต่ต้นปี58ไปเนี่ย
ค่ะ
มันวิ่งฉิวไปข้างหน้าเนี่ย ไม่เห็นนะฮะ
ค่ะ
ผมก็นั่งคุยกับนักธุรกิจใหญ่ๆบางรายที่เขาก็มีความรู้มีความเชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจเนี่ย ต้องพูดตรงๆว่าเขาไม่ได้ฝากความหวังอะไรไว้กับมาตรการของหม่อมอุ๋ยเลยนะครับ
อืม
นี่มันเป็นอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
หรือว่าท่านจะมีหมัดเด็ดอะไรรออยู่ท่านอาจจะมีแคมเปญอะไรต่างๆที่จะออกมาหลังจากนี้ผมไม่ทราบแต่เอาว่าจนถึงขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
คนมันยังไม่รู้สึก ว่าเป็นที่พึ่งที่หวัง แล้วการจ้างงานชาวนาเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ย มูลเหตุตั้งต้นเนี่ยมันมาจากว่าปีนี้เนี่ยน้ำน้อย ห่วงว่าถ้าชาวนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ภาคกลางไปทำนาปรังเขาด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะกระทบ กับสถานการณ์ภัยแล้งให้เป็นปัญหาขึ้นไปอีก
ค่ะ
ก็เลยบอกพี่น้องว่าอย่าไปทำนาปรังเลย มารับจ้างขุดลอกคูคลองอะไรกันดีกว่า
อืม
ให้วันหนึ่ง300 เดือนหนึ่งตกประมาณ
ค่ะ
6,600 อย่างที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
เอากันแบบนี้ ส่วนถ้าใครจะทำนาปรังเนี่ยนะ ทำไปนะแต่ถ้ามีปัญหารัฐบาลไม่ช่วยเพราะถือว่ารัฐบาลประกาศแล้ว
ค่ะ
วันก่อน ไม่รู้ว่าท่านมท.1พลเอกอนุพงศ์พูดเรื่องนี้ขึงขังยังไง คนก็ตกใจกันนะครับ
ค่ะ
บอกว่าตายแล้วเที่ยวนี้ถ้าหากว่าเกิดชาวนาคนไหนดันไปทำนาปลังคำจะถูกจับ ข้อหาทำนาโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน
มีข่าวออกมาเหมือนกัน
ตกลงคงไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ
ไม่น่าจะถึงเกณฑ์นั้นมั้งคะ
แต่ว่า รัฐบาลเขาพยายามอธิบายว่าเขาประชาสัมพันธ์แล้วนะ
ค่ะ
ว่าอย่าไปทำน้ำมันน้อย แล้วเขามีมาตรการช่วยเหลือ1 2 3 4 5 ชดเชยรายได้ให้ในระหว่างที่งดทำนาปรัง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นใครไปทำขายได้ก็ขายไปนะ
ค่ะ
ขายไม่ได้เนี่ยรัฐบาลก็บอกว่า แบะแบะ เพราะว่า พูดคุยกันไปแล้ว
ค่ะ
แต่เชื่อผมดิ พี่น้องที่เขาเป็นชาวนาเนี่ยเขา ผมว่ามีอะ
ค่ะ
คนที่ทำนาปรังเนี่ย
อืม
แล้วถ้าหากว่ารัฐบาลไม่ได้ไปดูกันใกล้ชิดไม่ได้ทำความเข้าใจกันดีๆเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเกิดปัญหาอีก
อืม
คือคนที่เข้ามารับจ้างขุดดินขุดอะไรวันละ300เนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเขามารับจ้างแบบนี้แล้วครอบครัวเขาจะทำนาไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ประการต่อมาก็คือว่า เอ๊ะพี่น้องที่กำลังเป็นชาวนาอยู่เวลานี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าคนหนุ่มคนสาวเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนส่วนน้อย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนอาวุโส อายุมากๆทีนี้ไปขุดดินบอกว่าเดือนหนึ่งได้
ค่ะ
6,600 เนี่ย หมายความว่าต้องทำงานเนี่ย22 วัน
ค่ะ
ต่อเดือนนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าหากว่าชาวนาเขาอายุ60 กว่าๆกันเข้าไปแล้วไปขุดดินอยู่เนี่ยมันจะขุดได้ถึง22 วันหรือเปล่า ถึงจะได้ 6,600 เช่นถ้าขุดอยู่สัก5
ค่ะ
วัน 7 วันแล้วเอวเคล็ดขาแพลง
อืม
ค่าอยู่ค่ายาค่ามดค่าหมอเนี่ย
ค่ะ
มันจะคุ้มกันไหมกับค่าจ้าง แล้วก็การเอาเม็ดเงินมาจ้างชาวนาบอกว่าให้ไปทำงานขุดลอกให้ไปทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่บอกออกแบบกันไว้เนี่ยนะฮะ ผมยังนึกไม่ออกว่ามันจะช่วยพัฒนาหรือยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนาอย่างยั่งยืนได้อย่างไร อย่าว่าแต่ยกระดับคุณภาพชีวิตชาวนาให้ยั่งยืนเลยครับ
ค่ะ
รักษาคูคลองที่ให้ชาวนาไปขุดเนี่ย ให้มันยั่งยืนเนี่ย มันก็ทำไม่ได้เพราะการขุดลอกมันก็ต้องขุดลอกกันอยู่นั่นนะ
ค่ะ
หรือถ้าหากว่ารัฐบาลคิดว่าไม่รู้ละ ช่วงปลายปลายปีนี่ต้องขุดลอกกันทุกปี แล้วก็ว่าไปก็พูดกันมาชัด <laughs> ชาวนาก็จะได้รู้ว่า
จะได้มีงานต่อเนื่อง
เอาละช่วงปลายปลายปีไม่ต้องไปไหนกันละมาขุดลอกกันอย่างเงี้ยเขาให้วันละ 300 ก็เอาเถอะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาเงินมาให้ชาวบ้านเอาเงินมาให้คนที่เขาลำบากยากแค้นเนี่ย จะมากจะน้อยเนี่ยผมก็ ต้องเชียร์ละ
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าไอ้มาตรการนี้จะนำพาไปสู่การแก้ปัญหาในระยะยาวเนี่ย ผมมองไม่เห็นภาพแบบนั้น
ค่ะ
และอย่ามาถามผมนะครับ ว่าแล้วคุณวิจารณ์เนี่ย แล้วคุณเสนอมาที่จะทำยังไง
อา
ผมเสนอไม่ได้ผมไม่ได้อยู่ในทีมเศรษฐกิจของรัฐบาล
ค่ะ
ผมเสนอก็เท่ากับว่าผมไปแทรกแซงหม่อมอุ๋ยท่าน
อ๋อ
ไม่ได้หรอก
ค่ะ
ต้องให้หม่อมอุ๋ยนั่นแหละเป็นคนอธิบาย
อ
แล้วหม่อมอุ๋ยนี่ก็เอาลูกทีมมานะฮะ
ืม ค่ะ
คุณสมหมายภาษีนี่ก็ถือว่าเป็นทีมงานเดียวกัน
อ๋อรัฐมนตรีคลัง
อย่าใช่ก็หัวหน้าทีมเศรษฐกิจกับรัฐมนตรีคลังเนี่ย
อ๋อ
เขาบอกว่าทำงานเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเป็นซอเป็นไวโอลิน
ค่ะ
ก็น่าจะไปกันได้ แต่เขาบอกว่าหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ กับมือเศรษฐกิจที่ไปนั่งอยู่ในคสช. อย่างดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ย
อืม ค่ะ
เขาบอกพูดภาษาไทยกันไม่ค่อยเข้าใจ พูดภาษาอังกฤษกันก็ไม่ค่อยเข้าใจ
อ๋อ
ก็เลยไม่รู้เขาคุยกันอยู่ด้วยภาษาอะไร
ค่ะ
นี่ก็มีสัญญาณแบบนี้อยู่เหมือนกัน
อืมค่ะในขณะที่กรมชลประทานเนี่ยค่ะก็จ้างชาวนาให้หยุดทำนาปรังใช่ไหมคะคุณณัฐวุฒิเองก็คิดว่าน่าจะมีคนไปกระตุ้นหม่อมอุ๋ยซะหน่อยนะออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับในเรื่องนี้ก็มีค่ะล่าสุดทางด้านของรัฐมนตรีเกษตรนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองนะคะคุณปีติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยาเนี่ยค่ะก็เตรียมจะพูดคุยกับหม่อมอุ๋ยในช่วงของปลายสัปดาห์หน้าด้วยนะคะเตรียมจะสร้างแบรนด์พื้นที่ปลูกข้าวให้ชัดเจนเน้นข้าวคุณภาพดีหาซื้อได้แค่ในท้องถิ่นนั้นๆ โดยเขามีโมเดลก็คือมองที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยข้าวมีเอกลักษณ์โดดเด่นมากเลยเนี่ยนะคะเพราะว่าข้าวเนี่ยอวบแล้วก็สั้นน่าจะมาเป็นโมเดลสำหรับประเทศไทยได้ คิดว่าวิธีคิดเนี้ยค่ะหาซื้อได้เฉพาะท้องถิ่นเนี่ยค่ะการซื้อกับการขายมันจะ balance กันไหมคะ
ผมว่าเราอย่าเพิ่งวิจารณ์ตรงนี้เลยเรารอดูให้เขาคุยกันได้จริงๆก่อนเถอะ เพราะว่าที่กระทรวงเกษตรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานของหม่อมอุ๋ยเนี่ยนะครับบางส่วน ก็เข้าไปมีบทบาทอยู่ แล้วในบางมิติเนี่ยทีมงานของท่านรัฐมนตรีว่าการปีติพงษ์เนี่ย
ค่ะ
ก็เริ่มรู้สึกเก้ๆกังๆเหมือนกัน
อืม
นะอย่างคุณอำนวยปฏิเส ซึ่งก็มีข่าวว่าจะได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ก็ทราบว่ามาจากทางฝั่งของหม่อมอุ๋ยนี่แหละ
ค่ะ
เป็นคนชวนกันเข้ามาแล้วก็ให้มาช่วยดูแลเรื่องยางพารา จะทำได้ไม่ได้แค่ไหนเนี่ยผมยังไม่วิจารณ์นะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยมันก็ต้องดูกันหลังจากลงมือทำแล้ว
ค่ะ อื
แต่ว่าบรรยากาศเนี่ย
ม ค่ะ
ภาษาวัยรุ่นเขาก็บอกว่าเริ่มมีบรรยากาศมาคุมาคุอยู่เหมือนกัน ที่กระทรวงเกษตร ผมไม่รู้ว่ามาคุมันแปลว่าไงนะฮะแต่ฟังดูแล้วมันดูอึมครึมนะ
อ๋อ ค่ะอืม
ก็เริ่มได้ยินแบบนี้
ค่ะ
ดังนั้นให้ท่านรัฐมนตรีปีติพงศ์
ค่ะ
นั่งคุยกับหม่อมอุ้ยก่อนแล้วข่าวออกมาว่าคุยกันรู้เรื่องยังไง
อืม ค่ะ
เราค่อยเอาตรงนั้นนะครับมาวิเคราะห์กันอีกทีนึง
อา
ทีนี้แล้วท่านรัฐมนตรีปีติพงศ์เนี่ยถ้าหากว่าไปคุยกับหม่อมอุ้ยแล้วยังคุยกันไม่เข้าใจ
ค่ะ
ก็แนะนำให้เล่นกีตาร์ <laughs> ให้ฟังเพราะท่านเป็นนักดนตรี
จะได้เข้ากับไวโอลินกับปี่กับขลุ่ยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็นั่นแหละครับก็น่าจะไปวงเดียวกัน เพราะว่าถ้าท่านเล่นกันคนละเพลงเนี่ย
ค่ะ
โอ้วังเวงกันทั้งประเทศแหละครับ
ต้องนัดเพลงกันก่อนนะคะนอกจากนัดเครื่องดนตรีแล้ว
ครับ
ค่ะก็รอดูนะคะบทบาทของรัฐมนตรีเกษตรนี่แหละค่ะว่าสามารถจะไปได้ถึงฝั่งฝันหรือไม่แต่เป้าหมายเขาก็ดีคือเขาอยากจะพัฒนาโครงสร้างการผลิตข้าวในประเทศไทยให้มีคุณลักษณะโดดเด่นเหมือนประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ
เอาเธอคิดอะไรมาช่วยชาวบ้านช่วยชาวนาเนี่ยส่วนตัวผมเชียร์ทั้งนั้นน่ะให้ช่วยได้จริงเถอะ
ค่ะ ค่ะ
และผมไม่ไปอิจฉาชาวนาไม่อิจฉาชาวสวนยางหรอกที่รัฐบาลจะเอาเงินไปให้น่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าทำยังไงแล้วให้มันเกิดความยั่งยืนทำยังไงแล้วให้มันท่วนทั่ว
ค่ะ
ทำยังไงแล้วให้มันบริสุทธิ์โปร่งใสตรงไปตรงมา
อืม
นี่พูดก็พูดนะครับท่านผู้ชมที่เคารพเนี่ยผมนี่เป็นห่วงจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าฮะสิ้นปีนี้เศรษฐกิจยังไม่กระเตื้อง
อืม
ขึ้นต้นปีหน้าเศรษฐกิจก็ยังไม่มีสัญญาณบวกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผมกลัวชาวบ้านก็จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้หม่อมอุ๋ยมาทำงานขุดลอกเลยละครับ รับวันละ
อืม
300แล้วให้คนอื่น มาทำเศรษฐกิจไหม
จะยอมเหรอคะแหมหม่อมอุ๋ยเขามีรายได้ระดับพันล้านนะคะ
ก็ผมไม่ทราบแต่ว่าผมเริ่มได้ยินว่าอาจจะมีการปรับครม.บ้างเหมือนกันมั้งครับ
อื
ต้นปีนะ
มค่ะ
ไม่ทราบนะฮะ
อืม
ได้ยินมาอย่างนี้
อ๋อ
และผมเป็นคนซื่อเนี่ยผมได้ยินอะไรมาผมพูดทั้งนั้นผมเก็บความลับได้ที่ไหนผมไม่มีความลับกับท่านผู้ชมหรอกผมเป็นคนจริงใจ ได้ยินมาอย่างนี้
ค่ะ
และไม่รู้หวยจะออกตรงไหนนะครับถ้ามีการปรับครม.
โอ้อย่างนี้คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ก็อาจจะมานำอย่างนั้นเหรอคะ
มาไม่ได้ครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญชั่วคราวเขากำหนดไว้ว่าใครเคยถูกตัดสิทธิ์เนี่ยมารับตำแหน่งไม่ได้
อืม
แต่ว่าไอ้เรื่องการปรับครม.นี่ผมไม่ได้บอกว่าเขาจะปรับหม่อมอุ๋ยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ต้องพูดให้ชัดก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวหาว่าผมเที่ยวปล่อยข่าวมั่วแต่ไอ้เรื่องปรับครม.เนี่ย
ค่ะ
เริ่มได้ยิน
อืม
มาเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ารัฐบาลชุดนี้ถ้าหากว่าจะมีการปรับครม.เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะทำได้ไม่ยาก
อืม
เพราะบางทีปรับแล้วประชาชนก็ยังไม่รู้สึกว่ามีการปรับ
ค่ะ
เพราะไอ้คนที่ถูกปรับประชาชนอาจจะจำไม่ได้เลยนะครับว่าอยู่กระทรวงไหน เพราะนั้นเอาออกไปแล้วเนี่ยคนก็ยังไม่รู้ว่าเอ้าเขาปรับแล้วเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ดีไปอย่างเหมือนกันฮะเขาเรียกว่าไม่มีแรงกระเพื่อม
ค่ะ
เพราะเรียบสงบไปหมดเลยนะครับหลายๆกระทรวง
ค่ะ แต่ที่ยังคงมีความเคลื่อนไหวแล้วเป็นที่จับตาของพี่น้องประชาชนก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีคราวนี้มาในตัวของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรกันบ้างเพราะว่า 12 พฤศจิกายนนี้นะคะสนช.จะเป็นการประชุมนัดพิเศษนะคะมีวาระเรื่องถอดถอนของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยค่ะที่สนช.ได้มีการรับเรื่องมาจากปปช.นะคะซึ่งปปช.ก็อ้างในเรื่องของกฎหมายลูกเพราะว่าอ้างกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 50 ไม่ได้แล้วเพราะว่าถูกฉีกทิ้งไปแล้วก็อ้างถึงพรบลูก2ประเด็นก็คือพรบปปช.แล้วก็พรบบริหารราชการแผ่นดินนั่นเองนะคะตรงนี้เองก็นำมาซึ่งนายสมชายแสวงการล่าสุดก็บอกว่า เมื่ออัยการไม่ฟ้องคสช.ซึ่งเขาจะมีการพิจารณากันในวันที่ 7 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ถ้าสรุปสุดท้ายอัยการสูงสุดไม่สั่งฟ้องปปช.ก็จะส่งฟ้องเองแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็ทำให้สมชายแสวงการเนี่ยค่ะบอกว่าเมื่ออัยการไม่ฟ้องคสช.ก็ต้องพิจารณาว่านายตระกูลวินิจในภาคอัยการสูงสุดใช้ได้หรือไม่ถ้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนตัวอัยการสูงสุด และพิจารณาด้วยว่านายวุฒิพงศ์วิบูลย์วงศ์รองอัยการสูงสุดที่ดูแลเรื่องนี้มีปัญหาหรือไม่ หากมีปัญหาก็ต้องเปลี่ยนตัว เพราะไม่มีความกล้าหาญในการทำหน้าที่ ตรงนี้เองเนี่ยค่ะดูเหมือนว่านายสมชายเนี่ยจะมีความมั่นอกมั่นใจกับอำนาจของตัวเอง ถึงขนาดจะสามารถปลดอัยการสูงสุดได้เลย คิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรคะ
ถ้าปล่อยให้ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะจำเริญแล้วครับ ไอ้คำว่าเสียของเนี่ย ไม่ต้องรอกันนานละ เห็นเลย เพราะเอาของเสียเนี่ย เข้าไปนั่งอยู่ในสนชมั่งนั่งอยู่ในสปชมั่ง
ค่ะ
ผมเคยพูดในรายการนะครับว่ามันมีสำนวนเขาบอกถ้าภาชนะไม่สะอาดเนี่ยใส่อะไรลงไปก็บูด ในชั้นนี้ก็เปรียบเทียบว่าถ้าเจตนาในการเข้ามายึดอำนาจของคสช.
ค่ะ
ไม่ใช่เจตนาบริสุทธิ์เพื่อบ้านเมืองเนี่ยนะครับท่านจะไปทำยังไงเอาใครมาเป็นกลางแค่ไหนเข้ามาทำงาน ก็พังหมดนะครับเพราะเจตนาท่านน่ะมันไม่ใช่
ค่ะ
นั่นคือภาชนะไม่สะอาด
อืม
แต่สมมุติถ้าหากว่าภาชนะสะอาดล่ะคสช.มีเจตนาดีอย่างพลเอกประยุทธ์ว่าเนี่ยไม่ต้องการอะไรเลย
ค่ะ
ไม่เรียกร้องประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเสียสละมาแก้ปัญหาบ้านเมืองโดยแท้
อืม
นี่ภาชนะสะอาด
ค่ะ
แต่ว่าเอาของบูดใส่ลงไปเนี่ย
อืม
มันก็บูดหมดทั้งหม้อทั้งไหนั่นแหละครับ
ค่ะ
ทีนี้เวลามีสนช.เวลามีสปช.เวลามีกรรมาธิการยกร่าง ก็เห็นเนี่ยครับ ว่าอันไหนของบูดอันไหนของเสีย
อืม
แล้วมันไปปนกันอยู่ในหม้อในไหเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ผมนึกไม่ออกเหมือนกันนะครับว่า มันจะออกมาสุกออกมาสวย
อืม
ได้ยังไง แล้วบรรดา นักบูทั้งหลาย
ค่ะ
ที่ไปนั่งอยู่แล้วในสองสภาคือสปช.สนช.เนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ก็ action แรงขึ้นทุกวันนะ
อืม
นี่ถ้าหากว่าในรัฐบาลที่มีการมาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
สมาชิกสภา
อืม
ที่เป็นสส พยายามจะเล่นงานฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง เรื่องไปอยู่ที่อัยการ บอกว่าถ้าอัยการไม่ทำแล้วก็อัยการสูงสุดอาจจะต้องย้ายนะ
ค่ะ
รองอัยการสูงสุดอาจจะต้องย้ายนะสสคนนั้นเนี่ยจะถูกถล่มยับ